ครับ กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่พี่ชอบตรงไหนพี่โทรมานะ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาครับพี่ add LINE มานะครับพี่ นะครับผมรอพี่อยู่นะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะพี่นะ add LINE บนนี้ได้นะพี่นะโอ้วันนี้ มีของเด่นเลยของเพิ่งได้มาเมื่อคืน มาดูก่อนนะพี่นะผมมีพระบูชาเก้านิ้ว เก้านิ้วเนี่ยพี่ปูยผสมว่าน ลงทองเก่า นี่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับพี่ ปีศูนย์กว่านะ เป็นเนื้อดินผสมว่านนะพี่นะผสมพายกุมาร เนื้อผงอ่า นี่ครับพี่ นี่ครับสวยงามมากครับพี่นี่ครับ ตัวนี้ผมเอาพันห้าจ้ะพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ ดูครับ นี่ครับพี่ ดูกล่องหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ ข้างในมีพระเครื่อง เอาหกร้อยบาท เอาหกร้อยครับไปทางบอกห้าสิบบาท จานด้วย นี่ครับ หล่อปั๊มบล็อกหูเส้นหลวงพ่อกวย นี่พี่โอ้โหด้านหลังโอ้โหนี่เป็นเส้นเส้นเลย นี่เอาพันสามให้หนึ่งพันสามร้อย เลี่ยมเก่านะเลี่ยมโบราณ ชอบองไหนโทรมาครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกเอาพันสามพี่ บล็อกหัวเส้นยอดนิยมนะ เหรียญปีสองหนึ่งพี่กระไหลทอง หลังหนุมานชักธงห่วงเดิมยังอยู่ แจกกรรมการ นี่เลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณนะพี่ เหรียญนี้ผมเอาเก้าร้อยบาทพี่เก้าร้อย เอาเก้าร้อยนะพี่นะเอาเก้าร้อยครับพี่ ผมมีนี่ นี่ครับพี่ ถุงเหนียวซับครับวัดปากน้ำรุ่นแรก นี่ครับพี่ วัดปากน้ำรุ่นแรก ครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ พร้อมถุงเดิมๆเลยครับพี่ เอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะปลายทางบวกห้าสิบบาท เช่นเดิม เช่นเดิมจ้ะ ชอบตรงไหนพี่ทักมานะครับพี่ ชอบตรงไหนพี่โทรมานะครับ ผมมี นี่เป็นตะกรุดโทนนะพี่นะ ตะกรุดโทน พ่อเดิม เจ้าเก่า หลวงพ่อเดิมพี่ นี่ตะกรุดโทนดอกเดียว หลวงพ่อเดิม นี่ เอาเจ็ดร้อยบาท เอาเจ็ดร้อยบาทครับไปทางบอกห้าสิบบาท ตะกรุดโทนหลวงพ่อเดิมครับวัดหนองโพ นี่เนื้อทองแดงเก่าๆ นี่ครับพี่ นี่ตะกรุดเชือกคาดเอวหลวงพ่อเดิมนี่ มีสามดอก มีสามดอกเป็นเครื่องชากนะ คาดเอว มีสามดอกพ่อเดิม เชือกไม่มีขาดเลยนะพี่ เชือกไม่มีขาดเลยนะ หลวงพ่อเดิมครับพี่ หลวงพ่อเดิมครับพี่ เอาเจ็ดร้อยบาทนี่จานหลวงพ่อเดิมเลยร้อยจานไหม เอาเจ็ดร้อยบาทครับปลายทางบอกห้าสิบบาท อันนี้ตะกรุด ตะกรุดโทนอันนี้ห้าดอก เหมาบ้างไม่ได้พี่หลวงพ่อเดิมเขาเยอะ นี่ห้าดอกเพิ่งได้มานี่ดอกดอกประมาณสักสองนิ้วครึ่ง ประมาณเนี้ย ดอกใหญ่นะ ยาวนะ ห้าดอกพี่ ตะกรุดห้าดอกหลวงพ่อเดิม ตะกรุดห้าดอกพ่อเดิมพี่ ตะกรุดห้าดอกหลวงพ่อเดิม เอาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทครับพี่ อี พี นี้มีตะกรุดหลวงพ่อเดิมอยู่สามชุดนะมีอยู่สามชุด ชุดหนึ่งชุดสองชุดสามก็ชอบบอกมาก็ เราจัดให้นะครับพี่ปลายทางเหมือนเดิมพี่บวกห้าสิบบาทนะ อ่ะดูมีดครับ ด้ามงาฝักงามีดปากกา แหนบเงินพ่อเดิมครับ จานพ่อเดิมครับ ดูใบมีด มีดปากกามึงได้มาใหม่ หลวงพ่อเดิม ด้ามงาฝักงาครับ เอาสองพันห้าร้อยบาท สองพันห้าร้อยบาทด้ามแรก ชอบโทรมานะมีน้อยนะครับ มีน้อยนะ ขายกันหลายพันนะ ถึงหมื่นผมขายเท่านี้ครับด้ามงาฝักงาครับ สองพันห้าร้อยบาทด้ามที่สองมีดปากกา ด้ามงาฝักงาแหนบเงิน ดูใบมีด นี่ด้ามที่สอง เอาสองพันห้าร้อยบาทด้ามที่สอง ด้ามงาฝักงาแหนบเงินหลวงพ่อเดิมครับ สองพันห้าร้อยบาท มีเท่านี้นะครับมีเท่านี้นะครับชอบโทรมาครับ ชอบ add LINE มาครับ มีแค่เท่านี้นะครับพี่ เอามาครับ อันนี้ปีมีดสาลิกา มีดสาลิกาด้ามงาตัด ด้ามงาฝักงาครับ งาหัวตัด ด้ามงาฝักงาแหนบเงินครับมีดสาลิกาครับ เอาหนึ่งพันสี่ร้อยบาท หนึ่งพันสี่ร้อยบาท ด้ามที่หนึ่ง นะฮะด้ามที่สอง นี่หัวตัดด้ามงาฝักงาหัวตัดด้ามที่สอง สวยงามมาก อือหืออ่า เก่าแบบนี้เลยพี่ หนึ่งพันสี่ร้อยบาท มีสองด้ามนะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับชอบองค์ไหนพี่โทรมาครับพี่ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกนะนะครับพี่พี่อะไรเบอร์นี้ได้เลยครับพี่พี่โทรมาหาได้เลยนะผมรอพี่อยู่นะครับพี่ ผมรอพี่อยู่นะครับ แป๊บนะครับ แป๊บนะพี่นะ นี่ตะกรุดหนังเสือ หลวงปู่บุญ เอาหกร้อย หกร้อยบาทจ้าหกร้อยครับเอาหกร้อยบาทจ้า มีมีด ห้านิ้ว ตามไม้ฝักไม้พ่อเดิมแบบเงิน ห้านิ้วนะ นี่ห้านิ้ว มีดปาดหมาก ห้านิ้ว เอาพันห้า เอาพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้า เอาเก้าร้อยบาทครับพี่ข้างบนเป็นหลอดปั๊มด้านล่างเป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมชุดนี้เอาเก้าร้อย นี่สิงห์ สามขวัญหลวงพ่อเดิมตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่หน่อย ยาพันสาม พันสามจ้ะ พันสาม งาแกะสิงห์ปากเจาะอาจารย์เฮงไพวัน เอาพันสาม เอาพันสาม งาแกะปุสุนลิงจับเข่า เอาเจ็ดร้อย ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์เนื้อจัดจ้านมาก ท้าวเวสวัดท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์เนื้อจัดจ้านมากเอาหกร้อย พับแหวนพิรอดพับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นี่เอาหกร้อยเอาหกร้อย ได้มาใหม่พี่ พาซุมกอพี่เลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณเพิ่งได้มาใหม่ ลงรักในกุ ลงทองในกุ น่าใช้มาก เอาหกร้อยเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณนะหกร้อยครับ สิงห์สามขวัญงาแก่หลวงพ่อเดิมมาเจ็ดร้อย เอาเจ็ดร้อยครับชอบองค์ไหนโทรมานะครับ ชอบองค์ไหน add LINE มานะครับ นี่พระล่วงสนิมแดงลูกว่า ลางปืน เอาหกร้อย หมากทุยวัดหนัง หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจะเอาหกร้อยครับ โหนี่สวยงามมาก สวยงามมากจ้ะ พิมพ์ขี้ตา เอาหกร้อย หกร้อยหกร้อยครับเอาหกร้อย หกร้อยจ้ะ นี่พันล่วงสนิมแดง ลูกว่าใหญ่มือมุมแตกเอาพันห้า เอาหนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยครับพี่ นี่เหรียญฟูนัน เหรียญฟูนันพระเดิม เอ้ยโทษทีพี่เหรียญของเก่าของโบราณของขุด เหรียญฟูนันพี่นครศรีธรรมราช เนี่ยพี่เอาเก้าร้อยพี่เก้าร้อย อันนี้ปิดตาพระแก้วครับ นี่แตกพี่นี่รักแตกๆนะ รักแตกๆไหม แป๊บนึงพี่นะเดี๋ยวซูมก่อน แป๊บนะ นี่พี่นี่เอาเก้าร้อยพี่ เอาเก้าร้อยบาทครับพี่เอาเก้าร้อยบาทครับชอบตรงไหนพี่โทรมาครับพี่เอาเก้าร้อยบาท เอาเก้าร้อยบาทนะพี่นะ อันนี้ คดส้มปล่อยเอาหกร้อยกลายเป็นหินแล้วพี่ นี่กลายเป็นหินแล้ว อันนี้เหรียญหล่อพระไป เหรียญหล่อหลวงพ่อไป เอาหกร้อย เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก รุ่นสองเอาหกร้อยครับพี่ เอาหกร้อยครับ เอาหกร้อยครับพี่หกร้อยบาทจ้าหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า มีเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน เอาหกร้อยครับ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะพี่นะแต่พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับพี่สวัสดีครับ